อายุจันโอชามึงบ้าไวเหละมึงบ้าหรือเปล่ากูไม่ได้เกี่ยวกับการเมือช่องกูไม่ใช่ช่องกูเป็นช่องกฎหมายกูลงทุนได้เงินของกูเอง25ล้านมึงไม่แหกตาดูไอ้ประยุทธ์ไอ้ประยุทธ์จันโอ e ชามึงบ้าไปแล้วเหรอมึงปถูหป็นตาประชาชนมึงจะเป็นเผด็จการเหรอมึงจะประกาศเกิดอายการเสร็จประกาศไปกูไม่เกี่ยวกูเป็นเซลกูมีหน้าที่นำข้อมูลข่าวสารเผยแพร่มึงไปโกงใจกูแน่ประยุทธ์จันโอชากูประการก วหิวข้าจะไ